รายงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง นายชาญวิชาญประไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง จัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง หนึ่งจุดสอง จัดทำ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน และจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสี่ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนา หรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดทำ เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกของสถานศึกษา หนึ่งจุดหก ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดสอง ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี สามจุดสอง จัดทำรูปแบบการพัฒนา นวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง เข้ารับอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำต่อเนื่อง เป็นผู้นำทางวิชาการ และการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ห้าจุดสอง จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ประเด็นท้าทาย คือ ดำเนินการเรื่องห้องเรียน Active Learning สู่ทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วางแผนดำเนินการผ่านสื่อโซเชียลมีเดียรูปแบบออนไลน์ ตามจุดเน้นคุณภาพผู้เรียน ตามช่วงวัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ประกอบด้วย ระดับปฐมวัย มีวินัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านคล่อง เขียนคล่อง ใฝ่รู้เรียน ใฝ่เรียน และบูรณาการทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีและกิจกรรมปฏิบัติจริง โดยครูจะออกแบบการเรียนรู้ฝึกฝนให้ตนเองเป็นโค้ช ให้ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วม สาม ประเมินผลลัพธ์และความพึงพอใจ สี่ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัล ดังนี้ ผลงาน รางวัลผู้บริหาร ผลงาน รางวัลด้านสถานศึกษา ผลงาน รางวัลด้านครู ผลงาน รางวัลด้านนักเรียน